ชวนคุยกันต่อกับคุณสิริมาเลยนะครับกรณีที่มีการรวมกลุ่มกันนะฮะทั้งคนที่เป็นผู้ประกอบการรถบรรทุกรถแท็กซี่เองอยากจะให้ราคาดีเซลเนี่ยต่ำกว่า
ค่ะ อืม
30 บาทต่อลิตร
ค่ะ
มีท่าทีจากทางกระทรวงพลังงานบ้างไหมฮะ
จริงๆกระทรวงพลังงานก็บอกว่าขอความเห็นใจหน่อยเพราะว่าตอนนี้คือหลายปัจจัยที่รุมเร้ามากๆนะคะแล้วก็ต้องค่อยๆแก้กันไปซึ่งทางปลัดกระทรวงพลังงานบอกว่าขอความเห็นใจค่ะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเงินเหลือเพียงพอแล้วก็เตรียมหารือกับทางสภาพัฒน์แล้วก็สำนักงบประมาณนะคะไปหาเงินกู้เพิ่มเติมเพื่อนำไปช่วยดูแลค่าครองชีพคาดว่าจะได้ข้อสรุปสิ้นเดือนนี้ละค่ะกระทรวงพลังงานออกมาชี้แจงสถานการณ์พลังงานโลกที่มีแนวโน้มปรับสูงขึ้นทุกชนิดนะคะย้ำว่าทุกชนิดทั้งราคาน้ำมันราคา LPG ราคา NGV โดยราคาน้ำมันตลาดโลกตอนนี้ค่ะปรับสูงขึ้นจากระดับ 20 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเมื่อช่วงปี 2563 ถ้าจำกันได้ช่วงนั้นราคาน้ำมันนี้ไม่ได้แพงมากนะคะเป็นช่วงที่เผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 ด้วยจนต้นปี 2565 ค่ะราคาขยับขึ้นไปแต่ 90 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลปลัดกระทรวงพลังงานคาดการณ์นะคะว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกช่วง 3 เดือนนี้จะอยู่ที่ 88-93 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลคาดการณ์ทั้งปีน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ที่ 78-80 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลราคาแบบนี้ค่ะเขาบอกว่ามีความผันผวนแล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นได้อีกจึงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกระทรวงพลังงานก็ต้องเตรียมมาตรการเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพผู้มีรายได้น้อยนะคะอย่างเช่นแก๊สถุงต้ม LPG ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ให้100 บาทต่อคนกว่า 13 ล้านคนกระทรวงพลังงานบอกว่าจะรับภาระดูแล 55 บาทต่อคนส่วนที่เหลือเนี่ยค่ะก็เป็นงบประมาณของกระทรวงการคลังดังนั้นจะต้องหาแหล่งเงินเพิ่มเติมค่ะเดี๋ยวจะไปหารือกับสภาพัฒน์ขอใช้งบกลางของสำนักงบเพราะว่าเงินกู้ 30,000 ล้านบาทจากพรบเงินกู้ 500,000 ล้านบาทนะคะที่จะเติมเข้าไปในกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงคาดว่าจะได้เงินในช่วงเดือนเมษายนนี้ขนาดยังไม่ได้เติมนะคะเขาบอกว่าน่าจะไม่เพียงพอเนื่องจากต้องใช้ดูแลราคาน้ำมันดีเซลแก๊สถุงต้มแล้วก็ LPG ค่ะ ที่จะตรึงราคาถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้โดยคาดการณ์นะคะว่าจะสรุปมาตรการทั้งหมดได้ไม่เกินสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ส่วนกรณีการรวมกลุ่มการของรถบรรทุกที่จะเดินทางไปที่กระทรวงพลังงานเพื่อกดดันให้ลดราคาน้ำมันดีเซลเหลือ 25 บาทต่อลิตรทางปลัดบอกว่าขอความเห็นใจหน่อยเพราะว่าไม่สามารถทำได้ตอนนี้นะคะเงินกองทุนติดลบกว่า 14,000 ล้านบาทและก็ยังมีภาระต้องตรึงราคาน้ำมันต่อเนื่องด้วยค่ะ
เราไม่สามารถที่จะ หาแหล่งเงินตรงไหน มาได้ เพราะตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็จะต้องจัดสรรให้กับ sector อื่นที่ได้รับความเดือดร้อนหรือในเรื่องของค่าครองชีพเนี่ยอย่างเท่าเทียมกันด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะขอ ความร่วมมือแล้วก็ขอตรึงไว้อยู่ที่ 30 บาทครับ
30 บาท เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการปรับขึ้นราคาน้ำมันก็จะเห็นนะคะดีเซลน่าจะอยู่ที่ประมาณ 29 บาทกว่าๆ29 บาท 94 สตางค์ต่อลิตรนี่นะคะ
ครับ
ส่วนคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าคนที่เป็นแม่บ้านแล้วก็ใช้แก๊สหุงต้มเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเมื่อหมดมาตรการช่วยเหลือที่ 318 บาทต่อถัง จากตอนนี้ที่จะต้องจ่ายจริงๆ 432 บาทต่อถังจำเป็นต้องทยอยขึ้นตั้งแต่ 1 เมษายนค่ะ ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ 333 บาทต่อถัง แล้วก็เดี๋ยวจะปรับขึ้นอีกเป็น 363 บาทต่อถัง แล้วก็ถ้าเกิดปรับขึ้นแบบนี้จะช่วยลดภาระเงินกองทุนเฉลี่ย 270 ถึง 280 ล้านบาทต่อเดือนด้วยค่ะ ก็ต้องรับมือนะคะสำหรับ LPG หรือว่าแก๊สหุงต้มเนี่ยค่ะ น่าจะเห็นการขยับปรับราคาขึ้นก่อนเลยค่ะ
ค่ะ อย่างนี้หมายความว่าในอนาคตดิฉันอาจจะต้องซื้อข้าวแกงในราคาที่เพิ่มขึ้นก๋วยเตี๋ยวราคาเพิ่ม้ขึ้น
เป็นไปได ค่ะ เป็นไปได้ เพราะว่าแก๊สก็คือต้นทุนอย่างหนึ่งของพ่อค้าแม่ค้าเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้กระทรวงพลังงานถือว่ามีโจทย์สำคัญ แล้วก็ต้องมีการแก้ไขอย่างหนักเหมือนกันนะคะอย่างในกรุงเทพรถบรรทุกรวมตัวกัน
ใช่
แต่ว่าในต่างจังหวัดเกษตรกรเขาก็มีการออกมาเรียกร้องเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เรื่องของสวนปาล์มแล้วก็เรื่องของราคาน้ำมัน B7 ตอนนี้เหลือเป็น B5
ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็สามารถที่จะทำให้ชาวสวนเนี่ยเดือดร้อนได้ เพราะว่าใช้ปาล์มน้ำมันเนี่ยลดลงนะคะ ทางเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดกระบี่ค่ะ เตรียมร่วมประชุมกับเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนปาล์มภาคใต้กำหนดแนวทางการยกระดับการเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปหารือกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ยืนยันนะคะว่าคัดค้านมติการลดใช้ปาล์มค่ะต้องติดตามความเคลื่อนไหวของชาวสวนในพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะคะ คู่ขนานกันไปเลย เพราะว่านายพันศักดิ์จิตรัตน์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ค่ะ รวมไปถึงคณะกรรมการปาล์มน้ำมันแห่งชาติ แล้วก็เครือข่ายเกษตรกรชาวสวนปาล์มเขาจะหารือกันถึงแนวทางการยกระดับการเคลื่อนไหว เดี๋ยวจะไปหารือกันกับเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันที่ภาคใต้นะคะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ย้ำแถลงการคัดค้านมติคณะกรรมการปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือกปน.กรณีที่มีมติให้มีการขนน้ำมันปาล์มดิบผ่านแดน แล้วก็รับทราบมติคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานกบง.ที่ปรับสูตรการใช้ไบโอดีเซล จาก B7 เหลือ B5 สูตรเดียว อันนี้คือมันจะกดราคาดีเซลไม่ให้เกิน 30 บาทต่อลิตรนะคะ มีผลบังคับใช้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะไปสิ้นสุดเดือนมีนาคม อันนี้มันส่งผลทำให้ราคาปาล์มน้ำมันลดลงต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดอยู่ที่ 7 บาท 90 สตางค์ถึง 8 บาทต่อกิโลกรัม จากที่ก่อนหน้านี้ราคาสูงถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ลดลงไปเยอะนะคะ ภายใน 2 สัปดาห์ หลังจากนี้ผลผลิตปาล์มก็จะออกสู่ตลาดจำนวนมากก็จะยิ่งกดดันให้ราคาปาล์มเนี่ยมันลดลงไปอีกรวมไปถึงการคัดค้านการขนส่งน้ำมันปาล์มผ่านทางแดนทางบกจากมาเลเซียไปที่ประเทศลาวเนื่องจากชาวสวนปาล์มกังวลนะคะว่าอาจจะมีการลักลอบขนถ่ายลงที่ประเทศไทยแล้วก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมันตกต่ำได้อีกนะคะเพราะว่ามาเลเซียเนี่ยเขามีราคาน้ำมันปาล์มต่ำกว่าที่ประเทศไทยค่ะสรุปข้อเรียกร้องทั้งหมดมี4ข้อด้วยกันนะคะถ้าหากว่าไม่ได้รับการตอบสนองก็พร้อมที่จะยกระดับการเคลื่อนไหวข้อแรกก็คือให้ช่วยเรื่องของต้นทุนค่ะช่วยติดตามราคาปุ๋ยที่เป็นธรรมแล้วก็สอดคล้องกับความจริงข้อที่2ขอให้ติดตามเรื่องราคาผลปาล์มที่สอดคล้องกับราคาตลาดโลกแล้วก็โครงสร้างราคาข้อที่3ขอคัดค้านนโยบายการลดสัดส่วนการใช้ไบโอดีเซลนะคะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็สนับสนุนมาก่อนหน้านี้ส่วนข้อสุดท้ายก็คือขอคัดค้านการนำเข้าผ่านแดนจากมาเลเซียผ่านด่านสะเดาอย่างที่บอกไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามดูเหมือนกันการเคลื่อนไหวของเกษตรกรจะเป็นยังไงด้วยนะคะ
ครับ
นะฮะก็ได้รับผลกระทบกันเป็นลูกโซ่นะแก้อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะได้รับผลกระทบก็ต้อง
ค่ะ ประดังประเดมากๆนะคะตอนนี้
<laughs> ใช่ก็ต้องมาดูต่อว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรต่อไป